ตัดลงไปเพราะคลิปมันยาวเกินนะ <sighs> ท้อเหลือเกิน มันก็ตอนเด็กเรียบก่อนนะ ไม่น่าเลยสุดท้ายมันก็เป็นเหมือนกันนะเรื่องการทำให้นี่มันโตแล้วก็เท่านั้นแหละ อย่างนั้นผมก็จะไปรออีเวนต์แล้ว ตอนนี้แบตผมมันก็น้อยนิดเหลือเกิน อย่างนั้นที่มันไม่ได้ลดไว้ถึงขั้นวิกฤต ถ้ามันถึงขั้นวิกฤตผมจะเริ่มรู้สึก ถึงความลำบาก ผมก็ไม่มีอะไรผมก็ได้แค่ดูพวกเมล็ด ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมาก มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยนอกจากไอ้ต้นฟุตบอล คิดอยู่นะก็ดูให้ทันใจ ไม่ได้จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าจอผมมันเอียงเอียง นิดหนึ่งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดไปเอง หรือเปล่าแต่ผมว่าผมคิดไปเอง ไม่ได้สนใจอาการนั้นแล้วผมก็ทำงาน ผมก็ทำของผมซึ่งมันผ่านมาหลาย อีเวนต์มากซึ่งตอนนี้มันก็รู้สึกว่า เกมดู เออไม่มีอะไรมากขึ้นเลย แล้วมันเสกดิสโก้มาตอนอย่างนั้นผมก็คงต้องหยุด ทุกอย่างไปเพราะผมพูดจริงนะไอเกมเนี่ยแม่งเพลงโคตรลิขสิทธิ์อะไอเพลง ดิโก้อะไอเพลงตอนดิโก้มาโคตรจะลิขสิทธิ์ผมเคยลองมาแล้วโดนยึด เลย เขาบอกว่าสามทุ่มเนี่ย เออ แม่ผมก็เรียกนอนแบบ เรียกบ่อยเหลือเกิน ผมกลัวผมไม่นอนอะดูดิ อ่าฮะ ผมก็ได้ทำการรอและรอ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 แบตผมก็เลยเริ่มลดไปอยู่เรื่อยๆแต่ผม ไม่แคร์หรอก แค่หาดูมาเล่นใหม่ซึ่งก็ มันก็ยังไม่โตขึ้นมา แต่ผมก็เริ่มเห็นเขาล่างของมันแล้วว่ะ ลูกฟุตบอลแน่เลย อย่างที่ผมอยู่อัปเดตนี้อ่ะเพราะว่าผมเสียไอ้ตัว มันคงเป็นอะไรที่เหี้ยมาก ตอนนี้เวลาอัปเดตเหลือเพียงแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว ซึ่งณตอนนี้นั้นเป็นอะไรที่เกมไม่มีอะไรให้ผมเลยผมก็เลย มาอยู่บนต้นไม้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะทำอะไร นะคะขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะ ผมจะก่อนผมจะผมก็คุยกับไอ้เจ้า ตัวทางทานุกิ มันก็เลย ก็จะได้อีกนานแสนนาน เดี๋ยวผมปีนมาสำเร็จผมได้ยืนเขาดาวอยู่ตรงนี้ เป็นที่เขาดาวที่ดีแล้วผมก็ได้กะจะถ่ายรูปไว้สักหน่อยสำหรับอีเวนต์นี้ แต่ผมถ่ายไม่ทันนะเพราะว่า โอเค ผมนึกว่าผมจะถ่ายมาผมไม่ได้ถ่ายวันนี้ไปแล้วผมก็ต้องทำการบักนะฮะ ไม่โดนล็อก ผมก็ได้ทำการหาคำพู ผมก็ได้ดูตรงนี้ไปสักนิดหนึ่ง เวลาก็อัปเดต ซึ่งก็มีคอรัปเนชั่นมาต้อนรับความความที่หันหน้าจอขึ้นไม่ได้ มันได้มีอีเวนต์ข้างๆมา แล้วก็มีเจ้าจิ้งจอกออกมาด้วย มันได้ทักคิซึเนะไป ซึ่งก็ถามว่า วิว ซึ่งมีตัวใหม่จริงๆด้วย ซึ่งมีคอรัปคิซึเนะ ซึ่งก๊อปมาแบบเต็มที่เต็มหน่วงกันเลยทีเดียว แล้วมีลัคกี้แบมบูด้วย มันก๊อปมากๆอ่ะ มันโคตรจะก๊อปเลย ก็เจอแคคตัสขายแต่ไม่ได้ซื้อ มีเอลเดอร์อะไรสักอย่างนึงมาเล่นใหม่ แล้วก็มีเมล็ดตรงนี้มาใหม่อีกเช่นเคย งงอ่ะทำไมมันมาอยู่ในแพ็ควะ แล้วก็มีพวกนี้เป็นคอรับ คอรับมานะ ไอ้คิซึเนะคอรับเนี่ยมันโคตรก๊อปเลยนะเว้ย มันก๊อปคิซึเนะอันเดิมมา มันแค่เปลี่ยนสีอะพูดจริงนะมันโคตรจะเปลี่ยนสีอะมันแค่ย้อมสีมาย้อมสีมาเท่านั้นเอง เออ อ้าว ลุ้นดิ ลุ้นดิ อ่ะลุ้นดิ ลุ้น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 เอา เรียบร้อย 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 ปักมันยังไม่แก้ สามวันที่ผมไม่ได้เล่น ผมพูดจริง เอ้า ไม่ บั๊กไม่ได้ผลว่ะ โอ้ ได้บั๊กมันก็ไม่เปลี่ยนใจผม จะเปลี่ยนกลับอยู่แต่มันเปลี่ยนกลับไม่ได้แล้วนะ ดูอีเวนต์คอรับเราว่าจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี นิดหน่อย เพราะไม่ได้ดูอะไรเอลเดอร์สตรอเบอรี่ซึ่งมันคือสตรอเบอรี่ย้อมแมวเฉยๆแต่เปลี่ยนเป็นเหมือนไอ้เจ้าต้นในฤดูร้อนนะไอ้ต้นฟูจิอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งชื่ออ่านยากชิบหายเลย มาดูตรงนี้ผมรู้สึกว่าเออมันต้องใส่ของที่เป็น corrupt ของใหม่มันเหมือนจะเป็นแพ็ค อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง มันมีทั้งต้นไม้อะไรก็ไม่รู้แต่อีเวนต์ยังเก่ายังอยู่ ไดโนเสาร์ไปแล้วนะ นี่ที่น่าจะได้กับอีเวนต์ไดโนเสาร์ซึ่งมันเนี่ย เอาไปตลอดกาล ซึ่งที่หายากที่สุดในตอนนี้นะก็คือเนี่ย คืออะไร ก็ไม่รู้แล้วผมก็ได้มาดูต้นไอ้ฟุตบอลของผมนะตอนนี้ ซึ่งผมลืมไปว่ามันอยู่อีกอันหนึ่งอีกเซฟหนึ่งซึ่งผมก็ได้ กดเข้าไปดูแล้วแต่มันว่าผมน่าต้องรอ ซึ่งมันไม่ควรที่จะอะไรเลย ต้องรอจำนวนสามนาทีเพื่อตอนนี้มันดูหมด แต่ก่อนนั่นแหละต้องทนไปก่อน พอผมแบบขนาดนี้ผมก็หันหน้าขึ้นไม่ได้หรอก ให้พืชผมติดคอรับไปเรื่อยๆคอรับคอรับ ซึ่งผมก็ได้ลองเก็บพวกพืชคอรับไปเรื่อยๆ ไปเก็บพวกพืชคอรับไปนะ มันอารมณ์เหมือนผมเก็บผลบัตรมูลอะสีก็คล้ายๆกันนะประมาณนั้นอารมณ์ อารมณ์มันประมาณนั้นแหละแต่แค่มันเป็นแบบ มีเลือดออกมาด้วย คือ detail มันดีกว่านิดหน่อยอะเอาง่ายๆ ถ้าคุณดูแต่ละอันนี่ ผ่านศึกมาเยอะนะเนี่ย อืมผมได้ทำการเดินตัวนี่นะ ทำพวกนี้แล้วเพราะว่าผมก็ ไม่มีอะไรแล้วนะใน ในเวนก็ขอรับแต่ผมก็ไปเช็คดูว่าตัวเนี้ยปลอม หรือเปล่าซึ่งก็เหลือเวลาประมาณนี้ผมก็ รอกดกันแล้วซึ่งก็ได้แล้ว ซึ่งเอาง่ายๆคือบั๊กเขาแก้แล้วนะ แล้วมีหนำซ้ำกูทำก่อนบั๊ก แต่ไข่มันก็เพิ่งรีมาเนาะไข่ดีมันก็เพิ่งมาให้มันดีมาก็อย่าโทษเถอะ รีโกงซึ่งมันไม่ขึ้นด้วยซ้ำไป คิดว่ามันไม่มีอะไรหรอก เราได้ลอง ว่าครับวันนี้นะ เว้ยขอรับเนี่ยน่าเอาไปแลกได้แล้วนะ อืมไม่คิดหน้าเดาถูก ว่าไงคือวันนี้ไม่มีจรวด โอเคนี่ได้ เดี๋ยวก็พิมพ์ว่าเอลเดอร์ ที เกมผมเตะผมก็ได้ไปดูเองว่า มาเล็บใหม่รัวๆซึ่งก็ไม่ค่อยมีหรอก ไปหวังสูงทำเพื่ออะไร ยังไงเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว นั้นก็ไม่ได้มียุงมาตอมผมในชีวิตจริงของราคาทุกอย่างก็สี่ Robux แต่เสียดายผมไม่มี Robux นะเนาะ ดูความจริงราคามันร้อยเก้าเก้า Robux อย่าบ้าตายราคามันก็ราคาเต็มอยู่เหมือนเดิม ในการเห็นแบตผมสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยว ไม่คิดว่า กลัวไปชาร์จเถอะครับ กูกูอย่ามัวเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย ได้ทำการดูแบตตัวเองสักนิดหนึ่ง เมื่อผมโชว์ว่าแบตกูน่าหมด ซึ่งก็แบตเหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เสียบที่ชาร์จทัน ซึ่งผมก็ได้ทำการกดก็จะเข้า YouTube เท่านั้นเลยครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งแบตเหลืออยู่สอง ไปละ บ๊ายบาย。